ช่องมดน้ำประวัติศาสตร์มีคลิปใหม่ๆมากมายให้รับชมทั้งคลิปแนวประวัติศาสตร์ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไทยเป็นจักรวรรดิและอื่นๆอีกมากมาย สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้รีบไปกดติดตามด่วนเลยนะครับ ความสนุกรออยู่ตรงนี้ แชป